สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านครับพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพาพี่พาน้องนะครับกลับมาคอกนะครับผมงัวดีมีคุณภาพว่างมัดช้านะครับเมืองมหาสารคามครับพี่น้องนะครับมื้อนี้มาอยู่ คอกน้ำคุณพี่เพิ่นนะครับ นะครับมีหลายโตมื้อนี้เปิดราคานะครับอยากพาพี่พาน้องเข้ามาเบิงหน้าคอกหน้าฟาร์มสำหรับผู้หางัวโครงงัวแม่แยกลูกหรือว่าแม่ ราคาประหยัดนะครับสูงๆใหญ่ๆครับพี่น้องมื้อนี้นะครับบ่ผิดหวังแน่นอนครับพี่น้องนะครับมีแม่ลูกอยู่สองคู่ด้วยพี่น้องเดี๋ยวจังติดตามกันในคลิปเดี๋ยวไปพูดคุยกับเจ้าของคอกเพิ่นจังหน่อยนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับแนะนำตัวจังหน่อยนะครับพี่
ถาวรครับผม
อ่าพี่ถาวรนะครับผมเคยมาหลายท่านที่ติดตามในคลิปช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานผมก็เคยมาหาคอกเล่าแล้ว
ครับผม
สองถึงสาม เทื่อครับพี่น้องนะครับก็ถือว่าได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีแต่ว่างัวของพี่เพิ่นถือว่าคุณภาพแล้วก็ราคาเหมาะสมกันครับพี่น้องก่อนไปรับชมแจ้งที่อยู่คอกแล้วก็เบอร์โทรจังหน่อยนะครับผม
บ้านโค้งกุดหวายตำบลเกิ้งครับผม
เอานะครับที่อยู่คอกก็คือบ้านโค้งกุดหวายนะครับตำบลเกิ้งอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องนะครับเบอร์โทรไอเบอร์ใดก็ครับ
ครับ ครับผม ศูนย์แปดสามครับ เก้าแปดเก้าเก้า ศูนย์สี่แปด เบอร์หนึ่งครับผมศูนย์เก้าห้าห้า
อ่ะอีก ศูนย์เก้าห้าห้า
แปดสี่ศูนย์สองแปดสามครับ
มื้อนี้มีทั้งหมดจักตัวครับไอ้มื้อนี้เปิดราคาให้พี่น้องเฮาได้ลองพิจารณาเบิ่ง
มีอยู่หกเจ็ดโตครับผม
อ่าหกเจ็ดตัวพี่
ครับผม
อ่าประมาณหกถึงเจ็ดตัวครับพี่น้องนะครับผมสำหรับเห็นงานอยู่ฉากด้านหลังนี่ก็จะเป็นแม่บอกอยู่คอกเพิ่นเดี๋ยวรอติดทองเพิ่นจะเปิดราคาให้ให้ฟังเด้อพี่น้องกลุ่มนี้ผสมไปแล้วเนาะ
สวมแล้วครับผมต้องสวมเลย
อ่ามีสองแม่เด้อพี่น้องอันนี้ผสมไปแล้วเดี๋ยวรออ่าผ่านรอบรอตรวจทองเนาะ
ครับผม
นะครับไส้ตัวใดเนี่ยแหละครับ
ใส่ เค เอฟ ครับผมทั้งสองแม่ครับผม
อ่า ไส้เคเอฟตัวนี้ก็ไส้เคเอฟสามหนึ่งเนาะ
แม่นครับผม
คันทองเป็นทองที่ใดครับแม่นี่
ทองที่สองครับผม
ทองที่สองครับพี่น้องประมาณ
ครับว่าเกินสามครับ
หอดร้อยห้าสิบหามาครับส่วนสูง
ร้อยหกสิบครับผม
หนึ่งร้อยหกสิบครับพี่น้องอ่ะแม่นี่นะครับเดี๋ยวรอตรวจทองครับมีโอกาสมาขวาเพิ่นอีกเดี๋ยวเพิ่นจะเปิดราคาให้ฟังเด้อพี่น้องอันนี้เพิ่นจะแบ่งในราคาติดทอง
ครับผม
นะครับตัวคู่กันเนี่ยก็ใส่เคฟสามหนึ่งเนาะครับเนาะ
ครับผม
เคฟสามหนึ่งคือกันนะครับอันนี้ก็รอติด ตรวจทอง
ครับผสมแล้วผม
ครับ ผ่านจากรอบไป
เพิ่งผสมได้ประมาณสองสามมือครับผมทั้งสองตัว
อ่าทั้งสองตัวเพิ่งผสมได้สองสามหมื่นเนาะ
ครับผม
นะครับก็คืออยู่ในคอร์ดการทำทองนะครับคู่นี้ พี่น้องนะครับเนื้อหนังดีนะครับเดี๋ยวมาเปิดคู่แม่ลูกคู่ที่แรกนะครับ เป็นแม่ลูกตัวผู้ด้วยครับพี่น้อง
ครับผม
นะครับลูกผู้ลูกไส้พอได้ครับตัวนี้
ลูกไส้บอบอระบุด้วยครับผม
อันอันนี้พ่อหูพอนะ
ครับผมมีใบมา
อ่าประมาณจักเดือนละไอ้ลูกเพิ่นน่ะ
ประมาณบ่เกินสี่เดือนครับผม
บ่เกินสี่เดือนเนาะครับเนาะอ่าเบิ่งลูกเพิ่น
ครับ
ลูกตัวที่ใดครับ
ลูกตัวที่สองครับผม
อ่าแม่เป็นหัวโลนนะครับพี่น้องนะครับเป็นแม่หัวโลนเบอร์อ่า
หัวหล่นธรรมชาติครับ
เอ็ม เอ็ม นี่บ่รู้ว่าเป็นน่าจะเป็นเลือดสูงแล้วพี่น้องเป็นงัวแม่หัวโลนนะครับตีเบอร์เรียบร้อยนะครับนี่เบิ่งเบอร์นะครับแต่บ่มีใบเด้อพี่น้อง
ครับผม หมูมีใบครับผม
อ่า บ่มีใบครับพี่น้องคู่นี้เปิดร้านไปไหนครับ
คู่นี้เปิดไว้เจ็ดสิบเจ็ดครับผม
เจ็ดหมื่นเจ็ดแม่ไม่ได้ทับนะครับเนาะ
บอครับผมกำลังเป็นสัตว์ครับ
เจ็ดหมื่นเจ็ดพันครับพี่น้องนะครับพ่อเอาเลยครับพี่น้องถ้าผมให้เบิ้งเดี๋ยวเอาแม่เพิ่นเบี้ยมาทั้งหมดจังไรนะครับ แม่สูงอยู่ประมาณฮอดร้อยสี่สิบห้าป่ะครับ
ร้อยบ่ร้อยห้าสิบอยู่บ่ครับผม
เกือบร้อยห้าสิบอยู่นะครับเนาะเกือบร้อยห้าสิบอยู่พี่น้อง
ครับร้อยห้าสิบขึ้นอยู่ดอก
เบิ้งไถ่นะครับ ไปเร็วไปเร็วนะครับ
ครับผม
นี่ครับพี่น้องแม่ถือว่าเป็นโครงสร้างใหญ่ด้วยนะครับพี่น้องนะครับคู่นี้เจ็ดหมื่นก็อีกเจ็ดพันหน่อยเนาะ
ครับผม
แม่ลูกตัวผู้นะครับ คู่ที่เรียกพลาดไปครับพี่น้องนะครับนิสัยดีให้ไปกินยาก่อนครับพี่น้อง นะครับเอากำลังเอายาให้กินพอดีนะครับ เบิ้งถ่ายบ่มีตำหนิเนาะครับแม่นี่เนาะ
บอครับผมว่ามีตอนนี้รับประกัน
บ่มีตำหนิอันนี้ลูกไส้เพิ่นเด้อครับพี่น้องนะครับลูกไส้
รับประกันเพื่อนรับประกันแล้วครับผม
นะครับ ลูกไส้ก็ติดโบดดีนะโค้งสร้างดีครับพี่น้องคอขาหลังลูกก็งามนะครับผม องศาขาหลังก็ดีนะครับบ่แอนเป็นพอพันธุ์ได้พร้อมนะครับถือว่าแม่เลือดสูงแล้วนะครับคู่นี้เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน
ครับผม
นะครับเอามาเบิ้งรุ่น
รุ่นมินิ
รุ่นมินิครับพี่น้องอันนี้เป็นรุ่นสำหรับผู้มักแม่แยกลูกราคาแบบประหยัดเลยครับพี่น้องนะครับแม่ที่เรียก เป็นแม่ แดงโบดนะครับเนาะ
ครับผม
แดงโบดนะครับมีลูกมาจากตัวหรอครับแม่นี่
ประมาณสองตัวครับผม
ประมาณสองตัว
แต่ผสมให้แล้ว
อันนี้ผสมทับแล้วนะครับเนาะ
ครับพอทับแล้วครับผม
ก็พอได้เนาะครับ
นี่ทับหมู่บ้านเนี่ย
ทับเมื่อว่านสติงเล่สองศูนย์หนึ่งนะครับวันที่สามสิบนะครับพฤษภาคมหกห้าครับพี่น้องเพิ่งผสม
ทึกครับผม
ส่วนสูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบ สามสิบห้าเนาะครับเนาะ
ครับประมาณครับผม
ประมาณร้อยสามสิบห้าครับพี่น้อง นะครับแม่นี่เปิดร้านไปได้ครับผม
เปิดไปสามสิบเจ็ดครับผม
สามหมื่นกับอีกเจ็ดพันครับพี่น้องนะครับ
สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับผม
สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยผสมสติงเล่สองศูนย์หนึ่งครับพี่น้อง แม่นี่ นะครับสำหรับผู้สนใจมีลูกมาแล้ว
สองตัว
สองตัวเนาะคติทองอีกเป็นทองที่สามเลยครับพี่น้อง
ครับผม ครับผม
นะครับแม่นี่ก็บ่มีตำหนิครับพี่น้องนะครับผมขอขาหลังก็ดีนะครับหัวนมบ่มีติงเนาะครับเนาะ
บอครับผม บอครับผม
บ่มีติงนะครับหูบ่แหวงด้วยครับพี่น้อง นะครับเพิ่งผสมสติงเล่นะครับหมู่ว่านครับพี่น้อง เอาเดี๋ยวเบิ้งตัวต่อไปนะครับเดี๋ยวให้เพิ่นผูกไว้ก่อน แม่นี่จะเป็นแม่
นั่นท้องแล้วครับผม
แม่ท้องเนาะครับเนาะแม่นี่แม่ท้องนะครับเดี๋ยวให้เพิ่นผูกไว้จังหน่อย
ท้องได้สามเดือนแล้วครับ
มาเบิ้งแม่นี่เป็นแม่ท้องในท้องจะเดือนเหรอพี่
สามเดือนครับ
ท้องสามเดือนนะครับท้องที่ไหนครับ
น่าจะเป็นท้องที่สามครับผม
อ่าท้องที่สามนะครับผม อ่า นมมีเม็ดน้อยๆคือจังเม็ดข้าวโพดครับพี่น้องซ้ำเม็ดข้าวโพดครับอายุอยู่นมซ้ำเม็ดข้าวโพดเด้อครับพี่น้องบ่ใหญ่ครับเห็นแล้วนะครับ
ครับผม
เอาตัวนี้ ก็อยู่ประมาณร้อยสามสองสามสามนะครับส่วนสูงนะครับเอาสามสองสามสามเปิดร้านไปไหนครับแม่ท้อง
ครับประมาณครับผม สามหมื่นเจ็ดห้าร้อยครับผม
สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยท้องหลอดให้คุ้มโต
คมโตครับ
อ่าผสมจริงเด้อครับพี่น้องนะครับในท้องเป็นท้องที่
สาม
ท้องที่สามนะครับผมเอาแม่นี่
ครับอัลตราซาวด์เรียบร้อยแล้ว
สามสิบเจ็ดเนาะ
ครับผม
สามสิบเจ็ดเอาถ่ายดีเป็นเครื่องอมดำแดงนะพี่น้องนะครับเป็นเครื่องอมดำแดง นะครับเอาเครื่อง สะดือก็ดีครับพี่น้องนะครับบอยอน ก็ถือว่า เลี้ยงง่ายเนาะงัวเกรดนี่นะครับคู่นี้นะครับผมยกคู่กันเลยด้วยครับพี่น้อง
ครับผม ครับ
เอาแม่ที่สามนะครับอันนี้เป็นแม่แยกลูกบ่ครับหรือเป็นแม่สาว
ครับผม แม่แยกลูกครับผมอันนี้ประมาณลูกที่สองครับผม
แม่แยกลูก เอานะครับท้องไหมครับนี่
เสื้อไห่หมู่บ้านนี่ครับผมแต่ไม่ได้ใบมา
อ่าผสมหมู่บ้านนะครับเนาะ
เสื้อพอเดียวกันล่ะมันขึ้นก็เลยเสื้อเลย
อ่าซึ่ง อ่าซึ่งพอเดียวกันก็คือสติงเล่เนาะครับเนาะ
ครับผม
เป็นท้องที่ใดครับในท้อง
ทองที่สองครับตัวนี้
ท้องที่สองนะครับอ่าประมาณร้อยสามสิบบวกครับพี่น้องส่วนสูง
ครับ
นะครับตีร้อย สามสิบประมาณสามสองสามสามนะครับผมเปิดร้านไปนะครับแม่นี่
สามหมื่นเจ็ดกับห้าร้อยครับผม
สามหมื่นเจ็ดพันกับอีกห้าร้อยนะครับเรื่องการขนส่งเลยครับส่งยังไง
ส่งฟรีครับ
ส่งฟรีภาคอีสานครับพี่น้อง
ภาคอีสาน ครับราคาเนี่ย
นะครับภาคเหนือภาคกลางนะครับภาคตะวันออกก็ต้องคุยกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับเพราะน้ำมันมันขึ้น
อ่า <laughs> ราคาช่วงนี้น้ำมันกับแพงครับพี่น้องนะครับย้ำราคาอีกรอบนึงนะครับแม่นี่
สามหมื่นเจ็ดกับห้าร้อยครับผม
สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับพี่น้องนะครับผมเอามักแม่สดหรือมักแม่ท้องครับพี่น้องเอาตัวนี้ก็เพิ่งผสมให้เอาไปรุ่นเอาตัวนี้บดครบเครื่องนะพี่น้องนะครับเอานมกับดำครับพี่น้องนะครับผมเบิ้ง นะครับเบิ้ง บ้านเฮาเอิ่นสีเปลือกตาลเนาะ
ครับแมนครับผม
อ่าสีเปลือกตาลนะครับบ้านเฮานะครับเอาเบิ้งขยับใส่ใหญ่ครับพี่น้องมาที่นี่เดี๋ยวมาเบิ้งใส่ใหญ่ร้อยห้าสิบครับพี่น้องใส่ร้อยห้าสิบสำหรับผู้มักลูกกระทบนะครับแม่นี่ทับมาไปครับ
ครับผ่านรอบแล้วครับผม
ผ่านรอบกับเจมบอลครับที่เคศูนย์ศูนย์เจ็ดผสมวันที่เก้ามกรา อ่าหกหาเนาะครับเนาะ
ครับผม
เอาตัวนี้ก็จ้างตรวจเอาเนาะครับเนาะ
ครับผมเอาไปรุ่นเอาครับผม
เอาไปรุ่นเอานะครับบ่ให้ได้ตรวจด้วยครับแม่นี่
บอมันตรวจให้ได้ครับ
ตรวจนะครับ ฟังราคาเปิดนะครับแม่นี่
สี่สิบเก้าครับผม
สี่หมื่นเก้าพันนะครับสี่หมื่นเก้าพัน เอาเบิ้งเครื่องอมดำแดงครับพี่น้องหางเงา แม่นี่มีลูกไม่จะตัวแล้วครับ
สองตัวครับผม
มีลูกมาสองตัวแล้วเนาะติดทองอีกเป็นทองที่สาม
ครับผม ครับผม
นะครับติดทองอีกเป็นทองที่สามครับพี่น้อง นะครับสี่สิบ
สี่สิบเก้าครับผม
สี่สิบเก้าครับพี่น้องนะครับผมน้ำหนักแม่นี่
บ่ถึงหาสิบครับผม
ตีน้ำหนักอยู่ประมาณเกือบสี่ร้อยโลเนาะแม่นี่นะครับตีไปเกือบสี่ร้อยโลนะครับสามกุกกัวกับสี่ร้อยนะครับในตีน้ำหนัก
ครับผม
เอามาเบิ่งอีกแม่หนึ่งสำหรับผู้มักขาวโบดครับพี่น้องลูกกระทบฮินดูบาซินขาวโบดนะครับเป็นแม่ลูกเนาะครับเนาะ
แม่ลูกครับผม
เอาเดี๋ยวเพิ่นไล่ลูกมาให้เบิ่งนะครับเป็นแม่ลูก
ไปไป
ลูกผู้แม่ครับ
ลูกตัวแม่ครับ
เอาลูกตัวแม่นะครับเดี๋ยวเพิ่นไล่ลูกมาให้เบิ่งนะครับอันนี้ลูกสาวเพิ่นประมาณจะเดือนแล้วครับลูกสาวเพิ่น
ไป สองเดือนครับผม
ลูกสองเดือนด้วยครับพี่น้องนะครับลูกสองเดือน ลูกสาวหลอดสังคมโตครับ
ลูกสาวสิเป็นลูกสาวหลอดแล้วครับผม
อ่าลูกนะครับลูก
ต้องไม่ได้ใบมา
สมหลอดนะพี่น้องนะครับหูเป็นกระทบนะครับลูกหนังหนีครับพี่น้องลูกที่ใดครับอยู่นะแม่
ลูกที่สองครับผม
ลูกที่สองแม่ประมาณร้อยห้าสิบนะครับลูกโตที่สอง
ห้าสิบห้าสิบห้าครับผม
ห้าสิบห้าเนาะครับเนาะ
ครับผม
เอาลูกวิตามินของไหนก่อนครับ
เหยียบหางกันเมื่อเช้าเนี่ยครับผม
เอาลูกแม่เหยียบปลายหางขาดมือเศร้าครับพี่น้องนะครับลูกปลายหางขาดมือเศร้านะครับเดี๋ยวให้เบิ้งสงสัยจะเจ็บอยู่พี่น้องอย่าตื่นกล่องแน่นะครับ เอาลูกประมาณจะเดือนหรอครับ
สองเดือนครับผม
สองเดือนนะครับฟังราคาเปิดคูแม่ลูกนะครับคูนี่เปิดร้านไปไดนอครับ
หกสิบห้าครับผม
หกหมื่นห้าพันนะครับหกหมื่นห้าพันแม่
ต่อรองได้ครับผม
ขาวบดต่อร่องได้ครับพี่น้องเบิ้งคูนี่
ต่อรองได้ทุกตัว
ต่อรองได้สำหรับผู้มักนะครับผมทุกโตโทรมาต่อเอาครับพี่น้องอันนี้แม่ลูกตัวเมียนะครับผมปลายหางลูกขาดประมาณช่วงผู้มันมันบ่ครับ
ครับผม ครับผม ครับผม
ขาดช่วงผู้มันครับพี่น้องตรง
เหยียบมือเศร้า
วี่มันนะครับ ช่วงผู้มันมือเศร้านี่เล่าว่าตื่นขึ้นมานะครับ เห็นแต่ปลายหางเลือด ลูกไหลปลายหางพอดีแล้วว่านะครับผมหกหมื่นหานะครับเนาะ
ครับผม
เอาคู่แม่ลูกนะครับผมแม่มาได้ทับเด้อพี่น้องลูกหนังดีอยู่ครับพี่น้องเอามาเบิ่งตัวสุดท้ายนะครับเนาะ ตัวสุดท้ายนะครับเป็นแม่ แยกลูกนะครับทับไปครับ
ครับผม ก็เป็นสัตว์แล้วครับผม
เป็นสัตว์แต่พ่อในทับเนาะ
ครับผม
เอาแม่นี่ร้อย สี่สิบเท่าไรครับส่วนสูง
ร้อยสี่หกสี่เจ็ดครับผม
ร้อยสี่สิบหกถึงร้อยสี่สิบเจ็ดเด้อครับพี่น้องเอาย่างขึ้นไปทั้งเทิงกันนะเร็ว
ไปละไป
เอาเชื่องดีครับพี่น้องนะครับแม่นี่ เบิ่ง สำหรับผู้มักแม่ติดโบสครับพี่น้อง ฟังราคาเปิดนะครับแม่นี่หลายไปไหนเนาะครับ
สี่สิบห้าครับผม
สี่หมื่นกับอีกห้าพันนะครับมีลูกมาจากโตแล้วครับแม่นี่
มีมาตัวหนึ่งครับผม
ได้ลูกมาตัวหนึ่งแล้วนะครับเนาะ
ครับผม
ได้ลูกมาตัวหนึ่งสำหรับ อ่าตัวนี้โบสด้วยครับพี่น้องนมอ่าบ่มีติงเนาะครับเนาะ
บอครับผมต้ม
อ่านมบ่มีติงนะครับโครงสร้างใหญ่ดีครับพี่น้อง
สดๆอยู่
อ่าผู้หาอ่าแม่บอกแม่พันธุ์นะครับผมเอาไปปล่อยเข่าฝูงโค้งนี่ให้ลูกเด็ดแน่นอนนะครับผมเบิ้งแม่น่ะเป็นตัวอย่างนะครับเบิ้งการให้ลูกนะครับอ่านให้ลูกเพิ่นถือว่า เนื้อหนังมาดีเลยนะครับ ใส่หลอดใส่ยังเข้าไปนี่ไม่ต้องห่วงครับพี่น้องงามๆยังสี่ละ
ครับ
สำหรับผู้สนใจนะครับมาชมตัวจริงได้บ้าน
โขงกุดไหวครับ
ของกุดหวายเนาะครับเนาะนะครับบ้านของกุดหวายตำบลเกิ้ง
ครับผม
อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับปักมาวัตถุกับปักมาว่างมัดฉามหาสารคามนะครับหอดว่างมัดฉากับซ้ำหอดแล้วพี่น้องจากทางเลี้ยวเขาว่างมัดฉามาร้อยร้อยกว่าเมตรเนาะ
ครับผม แม่นครับผม
ร้อยกว่าเมตรกับหอดคอกอายเลยแล้วนะครับผมถนนเส้นคอนกรีตมาง่ายๆครับพี่น้องว่าเพิ่งยึดติดถนนเลยนะครับสำหรับผู้สนใจนะครับเบอร์โทรติดต่ออีกรอบนึงนะครับผม
เบอร์โทรติดต่อ
ผู้สนใจนะครับเพิ่นส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะพี่น้องราคานี่
ครับผม ครับ
เบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับ
ศูนย์แปดสามครับผม
ศูนย์แปดสาม
เก้าแปดเก้าเก้า
เก้าแปดเก้าเก้า
ศูนย์สี่แปด
ศูนย์สี่แปดนะครับอีกเบอร์หนึ่งละครับ
อีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์เก้าห้าครับ
ศูนย์เก้าห้า
ห้าแปดสี่
ห้าแปดสี่
ศูนย์สอง แปดสาม
ศูนย์สองแปดสามนะครับผมเอานะครับผมไผ่มาหอดคอกแล้วถามหาคอกห้อยยังก็ครับ
ครับผม ถาวรครับผม
ถามหาคอกไอ้ถาวรนะครับเนาะ
ครับผม
นะครับมาหอดในวังมัดฉาแล้วนะครับถามมาง่ายๆครับพี่น้องมาเบิ่งตัวจริงสักก่อนตัดสินใจจังคู่แม่ลูกคู่นี้ก็งามเด้พี่น้องนะครับขั้นพี่น้องก็ว่าตีเพิ่นเหยียบหางกันเมื่อคืนนี้นะครับผม
ครับ ที่จริงไม่ได้เปิดราคานี่ครับผม
เรื่องเนื้อหนังแข้งขา
ครับ
นะครับว่าไปหางขาดไอแล้วก็เลยดำลงมาแทบจะเป็นราคาที่
ครับแมน
ถือว่าขยหาก็เลยบ่มีเนาะ
บอครับขาดทุนขาดทุนครับตัวนี้
อันนี้คืออยากแบ่งกันไปเลี้ยงยังไงก็ขาดนะครับผมเพิ่นได้มานะครับลูกผัวหางงามๆมาปลายขาดสำพี่น้องนะครับให้เบิ่งนะครับ
ครับผม
เอาสำหรับผู้สนใจก็
เบิ้ง เพราะว่าเนื้อหนังมันลึงอย่างมันก็ดีไหม
เนื้อหนังเรื่องอย่างมาดีเนาะน้ำลางก็รับงามดีสำหรับผู้บ่ตีเอาไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์เลี้ยงอยู่คอกนะครับก็ถือว่าบ่ได้ตำหนิเรื่องมันนั่นก็มาเอาครับพี่น้องหกหมื่นหาได้คู่แม่ลูกนะครับโทรมาก่อนได้ก่อนครับพี่น้องเบอร์โทรจะแจ้งให้สำหรับมื้อนี้ขอบคุณในท้าว่าในหลายครับผมจากลาพี่น้องไปเท่านี้แหละครับผมสวัสดีครับ
ครับผม ครับผม